เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณด้วนครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณด้วนเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้ มันเป็นเรื่องในตอนที่เขาถูกพี่ชายตัวเองวานให้ไปขับรถแทน เพราะว่าพี่ชายเขาป่วยกระทันหัน ซึ่งคุณด้วนเองก็รับงานแทนโดยไม่ได้คิดอะไรหรอกนะครับ จนกระทั่งตัวเขาเองได้เจอเข้ากับเรื่องราวแปลกๆ และก็หลอนไปอีกนานหลายเดือน เจ้าของเรื่องเขาให้ผมเรียกว่าคุณด้วนนะครับ จริงๆคุณด้วนคือฉายาของเขาเนาะ ชื่อด้วนเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ขอเรียกตาม request แล้วกัน คุณด้วนเขามีอาชีพเป็นคนขับ10ล้อพ่วงครับคุณผู้ฟัง โดยที่ตัวเขากับพี่ชายก็ทำอาชีพเดียวกันนะ ก็คือขับ10ล้อพ่วงส่งของเหมือนกัน แล้วก็ทั้งสองคนทำอาชีพนี้มาเกือบๆ10ปีแล้ว เพียงแต่ว่าคุณด้วนกับพี่ชายเขาทำงานคนละบริษัทกันครับ เป็นบริษัทคู่แข่งกันเลยด้วยไม่รู้เหมือนกันทำไมต่างคนต่างแยกกันทำ แต่ว่าถึงทั้งสองคนจะทำบริษัทคู่แข่ง ทำบริษัทตรงกันข้ามกัน แต่ว่าทั้งสองคนขับรถประเภทเดียวกันนะครับ ทีนี้อย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้ คือปกติแล้วอาชีพคนขับรถแบบคุณด้วนมันจะมีวันหยุดไม่เหมือนคนปกตินะครับ มันไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์ ไม่ได้หยุดเป็นวันที่ตายตัว จะหยุดได้ก็ต่อเมื่อช่วงนั้นที่บริษัทหรือว่าที่ขนส่งไม่มีงานให้ทำจริงๆอาจจะหยุดครั้งละ3วันถึง5วันติดๆกัน หรือไม่ทั้งเดือนก็อาจจะมีวันหยุดแค่วันเดียว แล้วแต่นะครับมันไม่ตายตัว ซึ่งถ้าหากบริษัทมีงานใหม่เข้ามาเมื่อไหร่ ทางเสมียนของทางบริษัทก็จะโทรตามให้มาทำงาน แล้วในช่วงที่เกิดเรื่องพอดีว่าช่วงนั้นมันเป็นวันหยุดของคุณด้วนพอดี แต่วันหยุดมันก็หยุดได้ไม่นานหรอกครับ เพราะว่าคุณด้วนได้รับสายโทรศัพท์จากพี่ชาย ใจความสำคัญในสายนั้นก็คือพี่ชายคุณด้วนเขาอยากให้คุณด้วนไปขับรถแทนให้หน่อยเพราะว่าตัวพี่เขาต้องเข้าแอดมิทที่โรงพยาบาลกระทันหัน เนื่องจากปวดท้องหนัก พี่ของคุณด้วนเขาก็เลยจำเป็นจะต้องหาคนมาขับรถแทนเขา2วัน มันเป็นงานที่เขารับงานเอาไว้แล้ว ก็เลยยกเลิกไม่ได้ หวยมันก็เลยมาออกที่คุณด้วนเนี่ยแหละครับ ซึ่งตัวคุณด้วนเองพอได้รับคำไหว้วานจากพี่ชายแท้ๆของตัวเองแบบนี้ ตัวเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นวันหยุดไหนๆเขาก็ว่างอยู่แล้ว คุณด้วนจึงตอบรับคำขอของพี่ชายตัวเองไป โดยที่ตัวเขาก็ไม่รู้เลย ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างกำลังรออยู่ ในตอนที่คุณด้วนไปถึงท่ารถที่ทำงาน ตัวเขาเองก็คุยกับเสมียนของทางบริษัทนะครับ ถามถึงเส้นทางการเดินทาง รวมถึงเบอร์ติดต่อหน้างาน ซึ่งหลังจากที่ได้ข้อมูลการเดินทางทั้งหมดแล้ว ตัวคุณด้วนเองก็ไม่รอช้า สตาร์ทรถ และก็ออกเดินทางทันที การขนส่งเที่ยวนี้มันเป็นการเดินทางไกลข้ามภูมิภาคนะครับคุณผู้ฟัง คุณด้วนออกรถมาตั้งแต่ช่วงสายๆ แล้วก็จำเป็นจะต้องนอนค้างคืนที่จุดลงของเพื่อรอคิวลงของอีก จากการเดินทางทั้งหมดครับ งานนี้มันจะเสร็จภายใน2วัน โดยที่ในช่วงแรกของการเดินทาง คุณด้วนเองก็ขับรถมาตามปกติ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแม้แต่อย่างเดียว จนกระทั่งตัวเขาวิ่งออกมายังถนนทางหลวงที่สามารถวิ่งยิงยาวข้ามจังหวัดได้ เรื่องราวแปลกๆมันก็เกิดขึ้น คือปกติแล้วการที่ขับรถใหญ่แบบนี้ครับ หากเจอเพื่อนร่วมทางอาชีพเดียวกันที่ขับรถมาในเส้นทางเดียวกัน หรือว่าเพื่อนร่วมทางที่ขับรถสวนเลนกัน ตามมารยาทแล้วเขาก็จะบีบแตรทักทายกัน ซึ่งในการเดินทางครั้งนี้ของคุณด้วนก็เหมือนกัน พอคุณด้วนขับรถสวนกับรถพ่วงคันไหน ตัวเขาก็จะถูกบีบแตรทักตลอด ไอ้รถพ่วงที่บีบแตรทักนี่มันไม่แปลกคุณผู้ฟัง แต่ที่แปลกเลยก็คือนอกเหนือจากรถพ่วงแบบที่คุณด้วนขับ ทั้งรถกระบะ ทั้งรถเก๋ง แทบทุกคันเขาบีบแตรทักคุณด้วงหมดเลย คันแล้วก็คันเล่า 2 คันก็แล้ว 3 คัน 4 คัน 5 คัน ตัวเขาก็เลยหาจุดดีๆ จอดรถเทียบข้างทาง แล้วก็เดินลงไปดูรถ ปรากฏว่าตรงพ่วงท้ายรถมันมีเชือกกับโซ่เส้นหนึ่ง หลุดลงมาจากท้ายรถ ไอ้เชือกกับโซ่ที่ว่านี้ความยาวมันประมาณเมตรกว่าๆคุณผู้ฟัง แล้วมันก็หลุดลงมาลากถนนตลอดทาง พอคุณด้วนเองที่เห็นแบบนั้นตัวเขาก็ไม่รู้นะครับ ว่าไอ้เชือกกับโซ่ที่ว่านี้เขาเอาไว้ทำอะไรกัน เพราะว่าปกติตัวเองขับก็ไม่มีของอะไรพวกนี้อยู่ท้ายรถ และยิ่งไปกว่านั้นก็คือตอนที่คุณด้วนขับรถออกมาจากท่า ตัวเขาก็มองดูดีแล้ว ดูความเรียบร้อยของตัวรถแล้วก็ตัวพ่วงแล้วครับ เขาจำได้ว่ามันไม่มีไอ้เชือกไนล่อนกับไอ้โซ่เส้นนี้แน่ๆ แต่อยู่ๆพอเดินลงมาดูไอ้สองเส้นที่ว่านี้มันมาจากไหนก็ไม่รู้ และที่สำคัญก็คือ คุณด้วนเองเขาพยายามดึงไอ้สองเส้นที่ว่านี้ออกมาจากรถก็ดึงไม่ออกอีก มันเหมือนกับว่ามันถูกผูกติดกับรถ ผูกติดกับผ้าใบที่คลุมสินค้ามาในพ่วงอีกทีหนึ่ง ในตอนนั้นตัวเขาเองก็ทำได้เพียงแค่ม้วน แล้วก็เก็บใส่เอาไว้ในพ่วง แล้วก็ออกมาเดินทางต่อทันที แต่หลังจากนั้นเพียงแค่ชั่วโมงเดียว มันก็ไม่วายมีเรื่องอีก คือเวลาขับรถใหญ่ออกต่างจังหวัดแบบนี้ครับ หากมีด่านนะคุณผู้ฟัง ไม่ต้องกลัวเลย โดนเรียกแน่นอน 100% ครั้งนี้ก็เช่นกัน คุณด้วนเองก็โดนพี่ตำรวจเขาเรียกครับ แถมพี่ตำรวจเขายังกวักมือเรียกคุณด้วนให้ลงมาดูหลังรถอีก ในตอนแรกตัวเขาเองก็งงนะว่าเรียกลงมาดูอะไร แต่ทันทีที่คุณด้วนเดินลงไปดูที่ท้ายรถพ่วงตัวเอง เอาอีกละ ไอ้เชือกกับไอ้โซ่เจ้ากรรมนี้มันดันหลุดออกมาลากพื้นอีกแล้ว แล้วคราวนี้มันหนักกว่าเดิมอีกนะคุณผู้ฟัง เพราะว่าไอ้เชือกไนล่อนเส้นสีเขียวที่มันเป็นสายของผ้าใบ มันดันหลุดเข้าไปพันใต้ท้องรถพ่วง จนคุณด้วนต้องมุดเข้าไปคลายเชือกที่ใต้พ่วงออก แต่พอตัวเขามุดเข้าไปคลายเชือกเสร็จแล้วก็กำลังจะถอยตัวออกมาจากใต้พ่วงคุณด้วนเขาดันเห็นว่าที่ท้ายรถ มันมีขาของใครก็ไม่รู้กำลังนั่งห้อยอยู่ คือมันเหมือนกับว่ามันมีคนกำลังนั่งห้อยขาอยู่ที่ท้ายพ่วงครับคุณผู้ฟัง ในตอนแรกตัวเขาเองก็คิดว่าเป็นพี่ตำรวจหรือเปล่าแต่พอมองดีๆมันไม่ใช่ เพราะว่าพี่ตำรวจคนที่เรียกคุณด้วนให้หยุดเขาใส่ชุดตำรวจแต่ไอ้ขาที่เห็นห้อยอยู่ที่ท้ายรถมันเป็นขาของคนที่ใส่กางเกงยีนสกปรกสกปรกแถมเท้าก็ดำๆเลอะๆไม่ใส่รองเท้าอีก ยิ่งไปกว่านั้นก็คือคุณด้วนเขาเห็นโลหิตสีแดงสด มันค่อยๆไหลเยิ้มออกมาจากกางเกงยีนของคนที่นั่งอยู่ท้ายรถ พอเห็นแบบนั้นตัวเขาเองก็รีบไถตัวออกมาจากใต้ท้องรถแล้วก็รีบเดินตรงไปดูคนที่นั่งอยู่ที่ท้ายรถทันที แต่คุณผู้ฟังพอคุณด้วนเดินไปถึงท้ายรถ มันก็เหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยเล่นวิ่งไล่จับกับคนที่ใส่กางเกงยีนที่เห็นเมื่อกี้เพราะว่าพอคุณด้วนเดินไปที่มุมมุมหนึ่งไอ้คนที่ว่านี้เขาก็รีบเดินไปอีกมุมมุมหนึ่งเหมือนกับว่าเขาพยายามเดินหนีครับเพราะว่าคุณด้วนเห็นเพียงแค่หลังของคนที่เดินผ่านไวๆเหมือนกับหลังคนเดินผ่านมุมรถไปต่อหน้าต่อตาอะไรทำนองนั้น ซึ่งหลังจากที่คุณด้วนเคลียร์กับพี่ตำรวจเสร็จพอตัวเขามองนาฬิกาปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยเริ่มชักจะสายแล้วหากคุณด้วนออกจากด่านช้ากว่านี้ตัวเขาจะต้องไปต่อคิวลงของไม่ทัน และถ้ามันเป็นแบบนั้นแล้วก็คราวนี้ก็ยาวเลยครับเพราะว่าคุณด้วนต้องต่อคิวใหม่เพราะว่ามาผิดเวลา ตัวเขาเองจึงไม่มีเวลามาเล่นไล่จับกับคนที่เขาเห็นตัวเขาจึงรีบออกรถแล้วก็มุ่งตรงไปยังจุดหมายต่อทันที น่าจะเป็นช่วงเย็นของวันนั้นนั่นแหละครับคุณด้วนเขาจำได้ว่าตอนนั้นมันใกล้จะถึงจุดหมายแล้วในระหว่างที่ตัวเขากำลังขับรถอยู่ด้วยความเร็วปกติคุณด้วนก็ได้ยินเสียงรถกระบะคันหนึ่งที่ขับตามหลังมาบีบแตรส่งสัญญาณให้ ในตอนแรกตัวเขาเองก็งงๆอยู่ๆรถคันหลังมาบีบแตรใส่ทำไม พอได้ยินเสียงแตรเตือนแบบนั้นคุณด้วนจึงค่อยๆผ่อนคันเร่งแล้วก็มองกระจกซ้ายขวา ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรนะคุณผู้ฟังทุกอย่างปกติดีหมดเลย และมันก็คงจะไม่ใช่เรื่องของไอโซ่แล้วก็เชือกหลังรถแล้วด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่ติดด่านตำรวจคุณด้วนผูกโซ่กับเชือกแล้วก็มัดเอาไว้อย่างดีไม่มีทางหลุดลงมาลากถนนเป็นครั้งที่3อย่างแน่นอน แต่ทันทีที่คุณด้วนจอดรถติดไฟแดงที่แยกทางเข้าตัวเมือง รถกระบะคันที่ว่าที่บีบแตรใส่เมื่อกี้เขาก็มาจอดเทียบพร้อมกับเปิดกระจกแล้วก็ตะโกนบอกคุณด้วน พี่คนที่นั่งท้ายรถจะตกอยู่แล้ว ในตอนที่คุณด้วนได้ยินตัวเขาก็เอียงคอแล้วก็ทำหน้างงถามคนขับกระบะเขากลับไปว่าพูดอะไรนะ คนที่นั่งท้ายรถ มันไม่มีนะพี่เพราะว่าผมมาคนเดียว โดยหลังจากที่คุณด้วนถามคนขับรถกระบะไป ยังไม่ทันที่เขาจะได้ตอบกลับมาเลยไฟจราจรด้านหน้ามันก็เขียวขึ้นมาซะก่อนกลายเป็นว่ารถทั้งสองคันต้องต่างคนต่างแยกย้ายกันเพราะว่าคุณด้วนเองต้องขับรถทางตรงส่วนรถกระบะเขาเลี้ยวไปทางขวามันก็เลยกลายเป็นว่าคำเตือนของคนขับรถกระบะมันปล่อยให้คุณด้วนงงต่อไปเพียงแค่ลำพังจนกระทั่งคุณด้วนขับรถมาถึงจุดหมายแล้วก็ต่อคิวลงรถที่โรงงานของลูกค้า การต่อคิวลงของครับหากเป็นทั่วๆไปนะคุณผู้ฟังผมจะเล่าให้เป็นความรู้รอบตัวเนาะคุณด้วนเขาบอกนะครับว่าเขาไม่แน่ใจว่าที่อื่นเป็นแบบเดียวกันไหมแต่เท่าที่คุณด้วนทำงานรูปแบบนี้มาเกือบทั้งชีวิตส่วนตัวแล้วคุณด้วนเขาว่ามันน่าจะเป็นระบบเดียวกันหมดโดยเฉพาะพวกโรงงานผลิตที่รับซื้อวัตถุดิบทีละเยอะๆทีละ10ล้อพ่วงแบบคุณด้วนขับเนี่ยแหละ คือพอไปถึงจุดหมายครับคนขับรถก็ต้องไปแจ้งที่โรงงานว่ารถทะเบียนนี้มาแล้วมาแล้วชั่งน้ำหนักรถแล้วก็ไปต่อคิวรอหาที่จอดรอหน้าโรงงานหรือไม่ก็ไปจอดในสถานที่ที่ทางโรงงานเขากำหนดไว้ โดยพอถึงเวลาลงของเขาก็จะมีพนักงานมาเรียกแล้วก็มาโบกรถให้ หรือบางที่เขาก็จะโทรตามนะครับแต่ว่าไอ้โรงงานนี้ที่คุณด้วนมาส่งของทางโรงงานเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาตามที่รถให้คุณด้วนจอดรถนอนรอได้เลยเพราะว่าคิวของคุณด้วนก็คือเวลาประมาณ ตี 3:30 ซึ่งพอคุณด้วนคุยกับเจ้าหน้าที่เสร็จตัวเขาก็เลี้ยวรถไปจอดแล้วก็นอนรอเวลาทันทีแต่การนอนหลับของคุณด้วนก็ไม่ได้หลับสบายตลอดคืนหรอกนะครับ เพราะว่าในช่วงกลางดึกของคืนวันนั้น เวลานอนบนรถมันก็หลับไม่ค่อยสนิทหรอกครับคุณผู้ฟังโดยเฉพาะจุดนอนที่อยู่ติดกับโรงงานมันจะได้ยินเสียงรถกลับรถได้ยินเสียงคนโบกรถตลอดเวลา แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องนอนครับไม่งั้นวันรุ่งขึ้นจะขับรถต่อไม่ไหว ซึ่งในขณะที่คุณด้วนกำลังนอนหลับอยู่ตัวเขาได้ยินแล้วล่ะว่ามันมีเสียงแปลกๆดังขึ้นอยู่รอบรถ มันเป็นเสียงลากโซ่หรือไม่ก็ลากอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเสียงมันดังๆหยุดๆหยุดๆเป็นพักๆเหมือนกับว่ามีคนเดินลากอะไรสักอย่างอยู่รอบรถคุณด้วน ซึ่งไม่นานนักหลังจากที่เสียงลากมันเงียบไป เสียงเคาะประตูมันก็ดันดังขึ้นมา คุณด้วนตื่นขึ้นมาเพราะว่าตัวเขาคิดว่าพนักงานน่าจะเรียกลงของแล้วมั้งแต่พอดูเวลาแล้วก็ชะโงกหัวลงไปดูที่ข้างรถ ปรากฏว่าทั้งเวลาแล้วก็ที่ข้างรถมันไม่มีคนเวลามันก็ยังไม่ถึงเวลานัดเลยมันเพิ่งจะ ตี 2 เศษๆ ตัวเขาก็เลยคิดว่าตัวเองน่าจะนอนแล้วก็หูฝาดละมั้ง พอคิดได้แบบนั้นคุณด้วนก็เลยนอนต่อ แต่ตัวเขาเองก็นอนหลับไปได้ไม่นานหรอกครับเพราะว่าจากเสียงที่คุณด้วนได้ยินเดินลากอะไรสักอย่างอยู่รอบรถ เสียงมันดันกลับมาดังอยู่บนหัวเหมือนกับว่ามันมีคนกำลังเดินย่ำอยู่บนหลังคารถ ซึ่งทันทีที่คุณด้วนได้ยินเสียงดังลั่นบนหัวแบบนั้น ตัวเขาจึงค่อยๆลืมตาขึ้น และภาพตรงหน้าคุณด้วนก็คือมันมีร่างของผู้ชายคนหนึ่งร่วงลงมาจากหลังคารถ แล้วก็มาห้อยอยู่ตรงหน้ากระจก โดยที่ตรงคอของชายคนที่ว่านี้มันมีโซ่แล้วก็เชือกไนล่อนสีเขียวผูกพันเอาไว้อยู่ เชือกกับโซ่แบบเดียวกันกับที่คุณด้วนม้วนเก็บที่หลังรถเลยคุณผู้ฟัง แล้วไอ้ชายคนที่ว่านี้หน้าตาของเขาเหมือนกับคนขาดอากาศหายใจจนขิดไปแล้ว เพราะว่าหน้าของเขาซีดซีดจนม่วงช้ำดวงตาทั้งสองข้างมันโปนออกมาจนแทบจะหลุดออกมาอยู่แล้ว คุณด้วนที่ลืมตาตื่นขึ้นมาเห็นภาพสยองบาดใจแบบนั้นตัวเขาก็เลยร้องตะโกนลั่นด้วยความตกใจ รีบหลับตาหนีแล้วก็กำพวงมาลัยรถแน่นไม่รู้เลยครับว่าควรจะทำยังไงต่อดีกับภาพที่ตัวเองเห็นเมื่อกี้ คุณด้วนรู้แค่ว่าตัวเองทั้งตกใจแล้วก็กลัวจนบอกไม่ถูก แต่หลังจากนั้นไม่กี่วินาทีมันก็มีเสียงเคาะประตูรถฝั่งคนขับฝั่งที่ตัวเขากำลังนั่งหลับตาอยู่ดังขึ้นมา มันเป็นเสียงเคาะพร้อมกับเสียงเรียกของผู้ชายคนหนึ่ง ไอ้เสียงที่ว่านี้มันเหมือนกับว่าเป็นเสียงเรียกสติของคุณด้วนเลยนะเพราะว่าคนที่เคาะประตูเขาตะโกนขึ้นมาบนรถว่าถึงคิวแล้วครับ ขับรถเข้าชั่งน้ำหนักได้เลย ซึ่งพอคุณด้วนได้ยินเสียงพนักงานที่เขามาเรียกตัวเขาจึงค่อยๆลืมตาขึ้นอีกครั้งในตอนที่ลืมตานี่คือใจสั่นมากเลยนะคุณผู้ฟังกลัวครับว่าจะลืมตาขึ้นมาแล้วก็เจอภาพสยองแบบเมื่อกี้อีก แต่สรุปแล้วมันก็ไม่ได้เจออะไรคุณด้วนก็เลยทั้งงงทั้งสับสนว่าไอ้ภาพคนห้อยหัวที่หน้ารถเมื่อกี้ตัวเขาเห็นจริงๆหรือว่าเขาฝันไป จนกระทั่งคุณด้วนลงของเสร็จมันก็เช้าพอดีครับ ก่อนที่เขาจะขับรถกลับคุณด้วนเองก็มีไปถามน้องพนักงานคนที่มาเรียกคิวเมื่อคืนเหมือนกันนะ ถามน้องเข้าไปว่าตอนน้องมาเรียกพี่เมื่อคืนเนี่ยน้องได้เห็นหรือว่าได้ยินอะไรแปลกๆหรือเปล่า แต่น้องพนักงานคนนั้นเขาบอกนะครับว่าเขาไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นและน้องเขาก็ว่าอยู่ว่าเขาแค่เคาะประตูเรียกเองทำไมคุณด้วนถึงต้องร้องตะโกนเสียงดังแบบนั้นน้องเขาก็เลยคิดว่าคุณด้วนนอนฝันร้ายอยู่หรือเปล่าเขาจึงเคาะเรียกแล้วก็รีบเดินออกมาจากตัวรถ ซึ่งคุณด้วนเองพอได้ยินน้องเขาตอบกลับมาหน้าตาเฉยแบบนั้นตัวเขาก็คิดนะว่าน้องเขาคงจะไม่เห็นจริงๆแหละแล้วก็มีแต่คุณด้วนเนี่ยแหละครับที่เห็นภาพสยองเมื่อคืน โดยที่พอหลังจากที่คุณด้วนขับรถกลับมาจากส่งของตัวเขาก็ตรงไปเยี่ยมพี่ชายที่โรงพยาบาลต่อทันที และเรื่องราวความจริงทั้งหมดคุณด้วนก็มารู้จากพี่ชายตัวเองเนี่ยแหละ ตอนที่คุณด้วนเล่าเรื่องที่เจอให้พี่ชายฟัง พี่เขาก็ทำหน้างงๆนะครับ เพราะว่าพี่เขาบอกว่าเขาวิ่งรถคันนี้มาหลายปี ไม่เคยเจอเรื่องราวอะไรแปลกๆแบบนี้เลย แต่พอคุยไปคุยมาถึงได้รู้ว่าไอ้รถคันที่คุณด้วนขับไปส่งของ กับคันที่พี่ชายเขาขับประจำมันคนละคันกันคุณผู้ฟัง พี่เขาก็ว่าอยู่ว่าตอนคุยทำไมเขารู้สึกแปลกๆ เพราะว่าทั้งอาการรถทั้งอัตราการกินน้ำมัน มันคนละอย่างกับรถที่พี่เขาขับประจำเลย ตรงนี้มันเป็นเรื่องนิสัยของรถเนาะคุณผู้ฟัง คือคนขับรถที่เป็นรถประจำของตัวเองเขาจะรู้ครับว่ารถตัวเองเนี่ยมันจะมีอาการยังไง มันจะมีอาการมันจะมีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กยังไง มันมีตำหนินั่นแหละ เขาเรียกว่านิสัยรถเนาะสำหรับคนขับรถ พี่ชายเขาถึงว่าครับว่าสิ่งที่คุณด้วนเล่ามาเนี่ยมันไม่ใช่รถของเขาเลย ถามไปถามมาก็เลยรู้ว่าคนละคันกัน และหลังจากที่พี่เขาฟังเรื่องราวที่คุณด้วนเล่าให้ฟัง พี่เขาก็โทรกลับไปหาเสมียนแล้วก็ถามเป็นในๆนะครับ เหมือนกับหลอกถามนั่นแหละ ว่าน้องชายตัวเองขับรถเป็นยังไงบ้าง มีปัญหาอะไรหรือเปล่า สรุปแล้วก็คือเสมียนเขาสั่งให้คุณด้วนเอารถอีกคันหนึ่งที่เพิ่งจะหลุดคดีออกมาวิ่ง ไอ้รถหลุดคดีที่ว่านี้มันหมายความว่าไอ้รถคันที่คุณด้วนขับแล้วก็มีเรื่องเนี่ยมันเพิ่งเป็นคดีความมาครับคุณผู้ฟัง เพราะว่าคนขับรถคนเก่าเขาไปขับรถทับคน แล้วคนคนนั้นก็เสียชีวิตจนถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาล รถที่เป็นของกลางก็เลยอยู่ในช่วงฟ้องร้องกัน ซึ่งพอเวลามันผ่านไป พอคดีที่ว่านี้มันจบ ทางบริษัทก็เอารถคันที่ว่านี้เนี่ยแหละออกมาวิ่งงาน โดยที่มีคุณด้วนเป็นคนขับคนแรกหลังจากจบคดี โชคดีไหมล่ะครับ ซึ่งในการขับรถของคนขับคนเก่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับคุณผู้ฟัง มันเกิดอุบัติเหตุแบบสุดวิสัยจริงๆ พี่คุณด้วนเขาบอกว่าตอนที่เกิดเรื่องขึ้น ที่ท้ายพ่วงของรถคันนั้นเนี่ยมันมีโซ่เส้นหนึ่งห้อยลงมาจากพ่วง แล้วมันก็ดันไปพันเข้ากับรถมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งเฉียงมาจากทางท้ายรถ คนขับเขาไม่เห็นเขาก็ออกตัวรถตามปกติ โซ่หลังรถพ่วงที่ว่านี้มันก็เลยลากไปทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งคนขับรถมอเตอร์ไซค์ลากไปไกลเป็น10 เมตร คนขับรถมอเตอร์ไซค์ก็เลยเสียคาที่เลย ซึ่งพอคุณด้วนได้ยินเรื่องที่พี่เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ ตัวเขาก็คิดนะว่าทำไมเขาซื้อหวยถึงไม่ถูกง่ายแบบนี้ คนขับรถมีเป็นสิบๆดันไม่เรียกมาขับ เรียกคุณด้วนที่เป็นคนนอกมาขับซะอย่างนั้น แล้วไอ้พี่ชายตัวเองก็ดันมาป่วยถูกวันอีก กลายเป็นว่าคุณด้วนต้องมารับเคราะห์เรื่องผีโดยไม่ได้ตั้งใจ เงินค่าเที่ยวที่ขับรถก็ได้นิดเดียว แถมยังได้โบนัสเป็นภาพสยองฝังใจไปอีกนานหลายเดือน คุณผู้ฟังครับผมคิดว่าคนที่เขาเสียชีวิตที่ท้ายรถพ่วงคันนั้นมันเป็นการเสียชีวิตแบบกระทันหันเนาะเขาอาจจะไม่ได้รู้ตัว ถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะพูดภาษาที่คนเขาพูดทั่วไปเขาเรียกว่าตายโหงนั่นแหละการเสียชีวิตแบบนั้นครับมันคือการเสียชีวิตแบบกระทันหันโดยที่เจ้าตัวเองบางทีก็ยังไม่รู้ตัวเลยหรือไม่เขาเรียกว่ามันเสียชีวิตก่อนอายุขัยนั่นแหละการเป็นแบบนั้นครับการที่จะไปเกิดได้เขาว่ากันว่านะหลายตำรามากๆเลยอาจจะจริงบ้างไม่จริงบ้างผมต้องขออภัยนะครับเพราะผมก็ไม่รู้ว่าความจริงเป็นยังไงเขาบอกว่าต้องเชิญพระท่านมาทำพิธีและที่สำคัญก็คือคนที่เป็นแม่งานหรือคนที่ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณต้องเป็นญาติพี่น้องของผู้เสียเท่านั้นถ้าไม่ใช่บางทีดวงวิญญาณเขาก็ไม่รู้แล้วก็ไม่ไปกลายเป็นว่าไม่ติดอยู่ที่ถนนเส้นนั้นตรงจุดที่เขาเกิดอุบัติเหตุก็ติดอยู่ที่รถคันนี้เนี่ยแหละครับคันที่ทำให้เขาเสียชีวิต คลิปวิดีโอนี้เรามีผู้ใหญ่ใจดีนะครับเป็นผู้สนับสนุนรายการของเราอย่างเป็นทางการนั่นก็คือร้านแหวนรุ่นราคาประหยัด P Corner Jewelry ครับคุณผู้ฟัง ร้านแหวนรุ่น P Corner Jewelry ครับเป็นร้านรับผลิตแหวนรุ่นคุณภาพดีฟรีบล็อกฟรีแบบการันตีด้วยประสบการณ์การทำงานมากกว่า10ปีแล้วก็ผลงานการออกแบบแหวนรุ่นกว่า 1,000 สถาบันเลย และโปรโมชั่นจากรายการของ108เรื่องหลอนครับคุณผู้ฟัง สั่งผลิตที่25วงขึ้นไปสามารถสลักชื่อฟรีได้ทุกวงเลย แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณด้วนตัวคุณเองคิดว่าทำยังไงทำให้ดวงวิญญาณดวงนั้นได้ไปสู่สุคติตามเวรตามกรรมของเขา คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอนและคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการหรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้ครับเพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิกทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วยแถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ